การอยู่ในสังคมที่เป็นเลิศหรือ เราอยากจะเป็นผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องในความไม่ดีอะนะคะลูกขา วิธีการพูดแม่จิ๊บพูดไว้หลายคลิปนะคะ ดำรัสของพระพุทธเจ้าตรัสแล้วไม่มีผิดลองฟังดูนะคะว่าสิ่งนี้คืออะไร การเว้นจากการพูดเท็จนะคะลูก การพูดยุ ให้แตกกัน การพูดหยาบ การเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ สิ่งเหล่านี้ พระองค์เรียกว่าสัมมาวาจา เราต้องสัมมาวาจา โดยการเว้นจากการพูดเท็จ การพูดยุให้แตกกัน การพูดหยาบ การเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ รวมแล้วนะคะเรียกว่า สัมมาวาจา นี่คือสิ่งที่ พระองค์ได้ตรัสให้พวกเราได้นำไป ประกอบอาชีพนะคะในการพูดจากับคน แม้การพูดใดๆกับใครก็ต้องใช้ตัวนี้ค่ะลูก ไม่ใช่การขายประกันอย่างเดียวนะคะ <laughs> โอเคลูกขาขายประกันไม่ยากถ้าเราเชื่อคนสำเร็จแม่จิ๊บพูดย้ำแล้วย้ำอีกถ้าเชื่อคนสำเร็จ เราสำเร็จแน่นอนอดทนหน่อยค่ะเพราะงานนี้ไม่ได้ลงทุน ต้องใช้ จิตใจนะคะ ใช้จิตใจใช้ความอดทนใช้ความซื่อสัตย์ระดับสูง <laughs> โอเคนะคะเพราะว่าเราต้องมาบริหารตัวเองเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะคะแม่จิ๊บทำมาเข้าปีที่39แล้วนะคะ ก็ยังไม่หยุดที่จะทำเพราะมีความสุขกับการทำแต่ก็ลดหลั่นความหนักเบาตามอายุนะคะ เพราะว่าปีหน้าก็70แล้วเนาะ ทำไปเถอะค่ะลูกขา มันไม่ได้ก็เราก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเหมาะกับทุกคนหรอก ลองดูก่อนพาร์ทไทม์ก่อนก็ได้ แม่จิ๊บก็พาร์ทไทม์ก่อนแล้วค่อยมา full-time มันเป็นแล้วแต่ใครที่จะชอบไม่ชอบ อาชีพนู่นนี่นั่นนะคะ แต่อย่าไปชอบตอนอายุ60นะคะลูกค้า <laughs> เดี๋ยวไม่มีเวลาทำงานอ่ะเดี๋ยวก็หมดกำลัง หมดกำลังแล้วเราจะเอากำลังที่ไหนไปทำล่ะ โอเคไหมคะสัมมาวาจาท่องและนำไปปฏิบัติ ขายประกันไม่ยากถ้าเชื่อคนสำเร็จ ถ้าพูดเป็น ถ้าเชื่อคนสำเร็จถ้าพูดเป็นตอกย้ำ การตอกย้ำคือความสำเร็จ ลูกฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้แม่จิ๊บจะฝากให้ท่านผอ.สุนัยโทรกลับ หลายคนก็ขอรายละเอียดก่อนได้ไหม <laughs> มันไม่จบหรอกค่ะลูกค้าเมื่อกี้แม่ก็ตอบไปคนหนึ่งขอรายละเอียดแม่ก็เอาฟังไปก่อน จริงๆแล้วเราไม่จำเป็น คือให้เบอร์โทรมาเนี่ยแม่จิ๊บทำเพจนี้มา 8-9 ปีแล้วนะคะลูกค้า ไม่ต้องกลัวค่ะ แต่ไม่เป็นไรถ้ากลัวก็แม่จิ๊บก็ส่งให้เหมือนกันนะคะ รายละเอียดที่อยากรู้นะคะ ก็ส่งให้แต่แม่จิ๊บความรู้สึกก็คือ จะทำอะไรก็ ทำทันทีไม่ต้องคิดมาก เพราะเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย โอเคไหมคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์แม่จิ๊บจะส่งให้ท่านผอ.สุนัยนะคะ ลูกค้าอย่าลืม 99.99% แม่จิ๊บจะไม่ตอบว่าใครขอรายละเอียด <laughs> แม่จิ๊บจะไม่ตอบเพราะมันไม่จบ เพราะผอ.สุนัยจะพูด ทุกอย่างที่ลูกๆอยากรู้เขียนหัวข้อที่สงสัยเอาไว้ แล้วท่านก็จะตอบเรานะคะ ท่านเป็นผู้สำเร็จแล้วในงานนี้นะคะ แต่ก็ยัง ช่วยลูกหลานอยู่นะคะ อะไรที่พอช่วยได้ก็ช่วย อะไรที่พอตักเตือนกันได้ก็ตักเตือน โอเคไหมคะ หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกัน ขอทุกคนโชคดีค่ะ